สวัสดีค่ะ วันนี้เราสองคนก็จะบอกเกี่ยวกับเว็บเกมโซนไทยเว็บนี้นะคะ ว่ามีอะไรบ้างหนึ่งนะคะ ก็จะมี ID เกม
ตรงนี้เลยค่ะ
มีบัตรเติมเกม
ตรงนี้
มีสินค้าไอที
ตรงนี้ค่ะ
มีระบบชำระเงินง่ายๆ ระบบอัตโนมัติ 3 ช่องทาง
ตรงนี้ ตรงนี้
และที่สำคัญยังมีระบบสุ่มรางวัลบัตรเติมเกมมูลค่าสูงสุด 1,000 บาทด้วยนะ
ตรงนี้เลยค่ะ
อย่าลืมมาใช้บริการกันด้วยนะคะ
บ๊ายบาย
เอาละครับก่อนอื่นพี่ต้องขอกราบสวัสดีชาววิลลีน่าฟีฟายที่เคารพรักทุกท่านด้วยนะครับผมและช่อง 1998ZA เยเคมาดัฟเกอร์กับพี่แนคุณดีคนเดิมอีกเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้นะครับในคลิปนี้นะครับเราจะรีวิวกิจกรรมไม่ว่าจะเป็นสายฟรีและสายเติมและก็สอนทำกิจกรรมด้วยนะครับสอนรับของด้วยสำหรับบางคนที่อาจจะไม่ค่อยเข้าเกมนะห้ามพลาดเลยนะครับก่อนอื่นนะครับผมอย่าลืมนะครับกดติดตามกดสั่นกระดิ่งกด subscribe จะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆนั่นเองนะครับสำหรับน้องคนไหนนะครับที่คลิปไม่แจ้งเตือนอย่าลืมนะครับกดสั่นกระดิ่งด้วยนะครับผมโอเคเอาละเดี๋ยวเราจะพาไปดูกันครับก่อนที่เราจะพาไปดูกันสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่ยังไม่ได้เอาโค้ดไปกรอกนะครับสำหรับนี่เลยเป็นโค้ดใหม่ล่าสุดนะครับพร้อมกับรีวิวดาบคาตานะใหม่นะครับสามารถคลิกเข้าไปดูที่ตัว i ได้นะครับเดี๋ยวพี่จะทิ้งไว้ให้บนตัว i นะครับและที่สำคัญถ้าหาไม่เจอเดี๋ยวจะเอาไว้ให้ท้ายคลิปแล้วก็ถ้าหาไม่เจอจริงๆก็สามารถไปเลื่อนดูในคลิปได้น่าจะลงเมื่อวานนะครับประมาณนี้แล้วกันเนาะโอเคครับผมเดี๋ยวเราเข้าไปในส่วนเนื้อหากิจกรรมในวันนี้กันต่อเลยดีกว่าครับเพื่อการไม่เสียเวลานั่นเองนะครับน้องๆสำหรับกิจกรรมในวันนี้นะครับเดี๋ยวพี่ขออนุญาตพูดถึงของสายฟรีกันก่อนแล้วค่อยมาพูดถึงสายเติมนะครับสำหรับกิจกรรมแรกนะครับนี่เลยครับเป็นกิจกรรมแรกดาวนะครับผม แรกดาวรับนะครับผม เป็นกิจกรรมเกี่ยวกับแบบโอ้ของแร่ๆทั้งนั้นนะครับผมก็มีรองเท้าไซมิกเวฟนะครับผมแล้วก็ทรงผมนะครับไซมิกเวฟนะครับรับยังไงนะครับบางคนอาจจะยังไม่รู้นะครับว่าวิธีการหาดวงดาราหรือโทเค็นดาวเนี่ยหาได้ยังไงนะครับผมสามารถหาได้นี่เลยนะครับสะสมดาวนะครับผมโดยเพียงแค่ลงไปเล่นนะครับ login 1วันนะครับ login 3วัน5วันแล้วก็เล่น15 เกมนะครับ20 เกมลุ้นรับไปเลยนะครับอย่างละดวงนะครับ วันหนึ่งก็สามารถเก็บได้ประมาณ5ดวงนะครับกิจกรรมเขากว่าจะหมดก็หมดวันที่23นั่นเองนะครับผม โอเคครับผมในส่วนของกิจกรรมต่อไปนะครับเป็นกิจกรรมของสายฟรีเหมือนเดิมเข้ามาที่หน้ากิจกรรมประกาศนะครับแล้วเขาจะให้เลือกนะครับถ้าน้องๆคนไหนชอบเซตไหนลองเลือกไปแล้วกันพี่จะเอาเซตสีทองนะครับผมแล้วก็กดเลือกไปนะครับแล้วก็กดไป แค่นี้นะครับเขาจะใช้นะครับในโทเค็นแบตเตอรี่นะครับในการเปิดนะครับผมตอนนี้แบตเตอรี่ไม่เพียงพอโทเค็นแบตเตอรี่น้องๆหลายคนอาจจะรู้แล้วแต่บางคนอาจจะยังไม่รู้หาได้จากไหนครับพี่โทเค็นแบตเตอรี่นะครับสามารถหาได้จากการเล่นเกมนะครับผมจากการเล่นเกมหายังไงเดี๋ยวพี่หาแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวพี่ขอหาแป๊บหนึ่งนะครับนี่เลย มันอยู่ในหน้ากิจกรรมปาร์ตี้กระดูกนะครับภารกิจปาร์ตี้กระดูกศูนย์นะครับผมนี่เลยก็สามารถหาได้จากการ login นะครับผมแล้วก็ ตามที่เขาบอกนะครับเล่น1รอบ3รอบ6รอบแล้วก็เล่นกับเพื่อน1ตานะครับผมก็ประมาณนี้นะครับสามารถเก็บได้นะครับวันละ5ชิ้นนะครับแล้วก็ไปเปิด ในกิจกรรมนี้นะครับเป็นกิจกรรมเกี่ยวกับแบตเตอรี่เลยก็ว่าได้นะครับผมนี่เลยก็มันจะต้องใช้ตามจำนวนที่เขาบอกนะครับอย่างเช่นใช้4โทเค็น3โทเค็น5โทเค็น3โทเค็น6โทเค็น4โทเค็น5โทเค็น4โทเค็น4โทเค็นประมาณนี้นะครับผมส่วน กฎและกติกาการเล่นนะครับเป็นยังไงนี่เลยนะครับผมก็อันนี้จะเป็นแบบการนับคะแนนนะครับในการบิงโกนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับผมนี่10คะแนนเราจะต้องแบบนี้แบบนี้แบบนี้นะครับ100คะแนนต้องเต็มกระดานประมาณนี้นะครับผมแล้วของรางวัลมีอะไรบ้างนะครับผมของรางวัลน่าจะได้รับเป็นในส่วนของร่มนะครับแล้วก็นี่เลยนะครับโกโรยันนะครับ Diamond Royale โกโรยันนะครับ airboard นะครับเยอะแยะมากมายลองดูกันแล้วกันเนาะลองมาเล่นกันนะครับผมประมาณนี้แล้วกันในส่วนของกิจกรรมนี้นะครับไม่มีอะไรมากมายนะโอเคครับผมก็จบไปนะครับในส่วนของกิจกรรมสายฟรีนะครับผมเดี๋ยวเรามาพูดถึงกิจกรรมสายเติมกันต่อเลยดีกว่าครับ สำหรับน้องๆที่รอคอยนะครับการเติมเพชรและได้พิมพ์เขียวนะครับผมการเติมเพชรและได้พิมพ์เขียวนะครับกลับมาอีกแล้วนะครับจะได้ลุ้นรับนะครับพิมพ์เขียวจันทรา2หน้านะครับเพียงแค่เติมเพชรครบ99เพชรเท่านั้นนะครับก็นำไปสามารถแลกกับชุด Evolution ได้สำหรับน้องๆที่ชอบสะสมหินแปลงร่างนะครับผมนี่เลยสามารถมาแลกชุดได้เลยนะครับผมในตู้สุ่ม Evolution ไม่ว่าจะเป็นเซตต่างๆนานานะครับเป็นเซตต่ำกลางสูงนะครับประมาณนี้แล้วกันลองมาแลกกันนะครับสำหรับคนที่เป็นสายเติมแล้วก็มีหินแปลงร่างนะครับผมโอเคในกิจกรรมต่อไปครับพูดถึงชุดก๊อตจิกันสักนิดนึงนะครับกลับมาอีกแล้วนะครับสำหรับคนที่ชอบสะสมชุดก๊อตจินะครับผมเกี่ยวกับกิจกรรมพาบินฟินถึงสวรรค์นั่นเองนะครับผมก็สามารถเข้าไปเล่นกันได้นะครับคล้ายๆกับตลาดมืดนะครับผมเดี๋ยวเราจะทำการซื้อให้ดูนะครับผม เขาบอกว่าต้องซื้ออย่างน้อย1ชิ้นนะครับเพื่อไปขั้นต่อไปนั่นเองนะครับเพื่อจะได้ชุดก๊อตจิในราคา 1,999 เพชรลดเหลือ600 เพชรเท่านั้นตอนนี้พี่มีอยู่ 3,700 เพชรไม่รู้จะได้ชุดหรือเปล่านะโอเคครับผมสำหรับพี่นะครับพี่จะเลือกเป็นในส่วนของเจ้าตัวสุ่ม skin เปิ Diamond Royale เอาเป็น Diamond Royale ดีกว่าเนาะกดซื้อ Diamond Royale ไปนะครับผมกดซื้อไปเฮ้ยเย็ดเคเย็ดเคไม่เอาเอาหนึ่งพอเยอะเกินเยอะเกินเนาะโอเคครับ180เพชรครับกดยืนยันไปครับปึ้งเรียบร้อยครับผมแล้วก็เราสามารถซื้อขั้นต่อไปได้นะครับผมซื้ออย่างละ1ขั้นเพื่อแบบ ยังไงอะอัพขั้นไปเรื่อยๆนั่นเองเนาะก็ต่อไปนะครับก็จะเป็นชุดนะครับเซนนี้พี่ไม่ค่อยอยากได้เลยคือพี่มีแล้วนะแต่พี่ต้องจำใจต้องซื้อนะครับผมโอเคก็150เพชรนะครับเราจะทำการซื้อถูกๆไว้นะ150เพชรนะครับผมกดซื้อไอเทมไปยืนยันครับเรียบร้อยครับต่อไปนะครับเป็นสวรรค์ชั้นกลางนะครับลด 60% ก็มีเซตเยอะแยะมากมายเลยไม่ว่าจะเป็นเซตนางฟ้านะครับเซตซาตานนะครับแล้วก็ยังจะมีในส่วนของเซต ลืมชื่อมันไปแล้วนะครับผมเป็นเซตของลอล่าหรือเปล่าถ้าจะไม่ผิดนะครับผมก็ อันนี้นะครับ480เพชรพี่จะเอาแล้วกันเพราะว่าพี่ยังไม่มีนะครับผมกดซื้อไปนะครับ480เพชรกดยืนยันไปปัง ปังเรียบร้อยครับได้มาเรียบร้อยครับตอนนี้มีเหลือเพชรอยู่ 2,900 แล้วนะช่วงนี้จนเพชรเหลือเกินนะครับก็เซตต่อไปครับเป็นสวรรค์ชั้นสูงนะครับ 70% ชุดก๊อตจินะครับผม โอเคครับกดรับไปครับกดซื้อไปไม่ใช่กดรับ <laughs> กดซื้อไปครับกดยืนยันไปครับตึ้งเรียบร้อยครับตอนนี้ก็ของมันจะจัดส่งมาที่กล่องจดหมายนะครับสำหรับคนที่ซื้อไปแล้วเฮ้ยพี่ของมันหายไปไหนวะพี่ผมไม่เห็นเลยก็เราต้องออกเกมแล้วเข้าใหม่นะครับถึงจะเห็นนั่นเองนะครับผมโอเคก็จบไปครับสำหรับกิจกรรมนะครับผมก็อันนี้ก็สามารถหาได้นะครับในโทเค็นแลกดาวพี่ก็คงพูดไปแล้วเนาะคงไม่ข้ามนะครับโอเค เดี๋ยวมันแหลกเฉยแล้วทุกคนเดี๋ยวเซิร์ฟเวอร์พี่เป็นไร โอเคจบไปครับผมสำหรับกิจกรรมนี้นะครับก็เป็นไปอย่างที่พี่เคยทำคลิปบอกแล้วนะครับผมสำหรับการหากระโหลกสีม่วงและก็กระโหลกสีชมพูนะครับสำหรับน้องๆที่ยังไม่รู้เดี๋ยวพี่ขอพูดอีกครั้งหนึ่งแล้วกัน กระโหลกสำหรับกระโหลกสีม่วงนะครับสามารถหาได้แล้วนะครับหาได้จาก เขาเรียกอะไรอ่ะ เครื่องร่อนนะครับผมหรือไม่ใช่เครื่องร่อนเขาเรียกอะไรวะลืมชื่ออีกแล้วมันเป็นคล้ายๆกับเรือบินนะครับผมสามารถไปเก็บได้นะครับจากที่เขาทิ้งของลงมานะครับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปมันตั้งนานแล้วแหละวันนี้ก็ยังสามารถเก็บได้เนาะส่วนเจ้ากระโหลกสีชมพูนะครับสามารถลงไปเก็บได้ถ้าจำไม่ผิดนะครับมันกิจกรรมมันหมดวันที่19นะน่าจะเป็นวันที่16 17 18นะครับ16 17 18นะถ้าจำไม่ผิดนะหรือว่า17 18 19นี่แหละเพราะว่าพี่ลืมดูข้อมูลมาก็สามารถหาได้ในเกมนะครับมันจะ drop ตามแผนที่เนาะ drop ตามพื้นที่ต่างๆสามารถลงไปเก็บได้นั่นเองนะครับผมก็อย่าลืมมาทำตามกันแล้วกันเนาะลุ้นรับ skin ปืนฟรีๆถาวรเลยนะครับเป็น skin ปืน SCAR นะครับผมแล้วก็มีของรางวัลมากมายเลยในนี้นะก็สายฟรีห้ามพลาดเลยและที่สำคัญนะครับโอ้เด้งเร็วทุกคนที่สำคัญนะครับวันที่16นะครับทุกคนพี่คิดว่านะครับทุกคนนะครับอย่าลืมเข้ามานะครับเนื่องจากกิจกรรมสายฟรีมีค่อนข้างที่จะเยอะมากเลยนะครับเนื่องจากเห็น GM โพสต์ในเพจGarena Free Fire เยอะมากเลยหนึ่งในนั้นนะครับก็มีการรับท่าทางฟรีนะครับจาก4ท่าให้เลือกนะครับผมก็พูดแบบนี้ทุกคลิปนะครับทำไมต้องพูดด้วยก็อยากจะให้น้องๆนะครับ ยังไงอ่ะเข้ามาเล่นกันนะครับในวันที่16แล้วก็มากดรับของกันนะครับเพราะว่ามันห้ามพลาดจริงๆของมันดีจริงๆนะครับผมก็ มันอยู่ตรงหน้านี้เลยนะครับเป็นเกี่ยวกับกิจกรรมปาร์ตี้สู่ปาร์ตี้กระดูกนะครับผมประตูมิติปาร์ตี้ ประตูมิติสู่ปาร์ตี้กระดูกนะครับสามารถรับของได้นะครับในวันที่16เพียงแค่กด login รับนะครับผมมีท่าทางเยอะแยะเลยไม่ว่าจะเป็นท่าโบกสะบัดก็มีนะครับแล้วก็ Baby Shark นะครับสองท่าทางนี้พี่จำไม่ได้นะครับผมแต่พี่มีแล้วเนาะก็ประมาณนี้ละกันสำหรับคนที่อยากได้ท่าทางนะครับผมบอกเลยให้มา login วันที่16วันเดียวนะครับผมรับรองได้เลยเนาะแล้วก็มันมีกิจกรรมมากกว่านี้อีกมากมายนะครับไม่ใช่ว่ามีเพียงแค่นี้เนาะเดี๋ยวเรามารอดูกันอีกทีนะครับว่ากิจกรรมมันจะมีอะไรกันบ้างก่อนอื่นนะครับก่อนจะจากลากันคลิปนี้นะครับเหมือนเดิมอย่าลืมนะครับน้องๆอย่าลืมกดติดตามกดสั่นกระดิ่งกด subscribe ไว้ให้พี่ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆเกี่ยวกับเกม Free Fire แบบนี้ด้วยนะครับผมแล้วก็สำหรับคนที่คลิปไม่แจ้งเตือนนะครับผมก็สามารถกด ยกเลิกสั่นกระดิ่งแล้วก็กดสั่นกระดิ่งใหม่ได้นะครับหรือว่าคอมเมนต์บ่อยๆเนาะมันจะได้กดแจ้งเตือนให้นะครับผมประมาณนี้แล้วกันเนาะไม่อยากให้น้องๆพลาดนั่นเองนะครับเอาละครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาเพียงเท่านี้ครับบ๊ายบาย เฮ้ย เฮ้ย เอ็งนั่นแหละ เอ็งนี่มันแฟนพันธุ์แท้เลยนี่หว่า อย่าลืมกดติดตามและกดสั่นกระดิ่งข้าด้วยนะ แล้วเจอกัน EP หน้า วันนี้ บ๊ายบาย